วันเกิดนุกปีนี้นะคะ ศิลปินบ้านสิงห์แฟนคลับต่างร่วมอวยพรวันเกิดนุกเป็นจำนวนมาก รวมถึงแคปชั่นอวยพรวันเกิดของแม่เบญที่อ่านแล้วก็ต้องอมยิ้มตามไปด้วย โดยแม่เบญได้โพสต์รูปคู่กับนุกพร้อมแคปชั่นว่า เอช บี ดี ที เอ็น ดี ยี่สิบเอ็ดทับสิบทับสองศูนย์สองสอง ยี่สิบหก เยีย ไม่ใช่มีเงินแล้วชีวิตจะมีความสุข แท้จริงความสุขเกิดจากชีวิตได้อยู่กับคนดีๆ มีคู่ชีวิตดี ญาติพี่น้องดี และเพื่อนดี ขอให้ลูกชายแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะลูก แฟนคลับต่างกดหัวใจให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดนุกกันเป็นจำนวนมาก และชมแม่เบญว่าคำอวยพรของแม่เบญที่มีให้ลูกชายของแม่ช่างน่ารักจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและน่าประทับใจจริงๆเลยจ้า